โอเคนะครับ ผมก็สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิด วันนี้คูซัน rerun กลับมา เราก็จะมาสุ่มมันกันหน่อยละกัน Let's go ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมดเกือบ สี่พัน เพชรนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกัน การันตีน่าอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะเท่าที่คำนวณมาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เพชรนะครับประมาณนี้ ซึ่งเราพอการันตีอยู่แล้ว แต่เราต้องการให้มันออกก่อนการันตีเพราะเราบันดวงดียังไงล่ะเธอเอ๋ยแต่ก่อนจะไปดูผมสุ่ม วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำ
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fit Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้น มีโอกาสลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชร ติด อี เอ็กซ์ เพียง สิบ บาทเท่านั้น โคตรถูก และยังมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคา ทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวร อย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fit Shop ถ้าสนใจ ลิงก์อยู่ใต้ description โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณ One Fit Shop อย่าลืมไปอุดหนุน One Fit Shop กันด้วยนะจ๊ะ ไปกันเลยดีกว่า เราจะสุ่มกันเลยดีกว่า ขอให้มันออกก่อนการันตีแล้วกูจะเนอร์ทำไมวันนี้ ไปกันเลย let's go มา มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เฮ้ย พ่อมึงโลเดียวสามสิบเพชร เฮ้ย ขอดีกีตาร์ก่อน เอาดีดีดิ เดี๋ยวนะ ธงทอง What the fucking shit ดูนะ สดเรียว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 ๆนะ ยังไม่ได้กดอ่ะกดปั๊บ อ่ะ ดู แล้วไปดูการธงทอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดิกะ เกียร์ดิกะเกียร์ดิกะปักธงเกียร์ดิกะเฮีย
俺も今やりてえように生きてんだ。
ชิตสัตว์แล้วมันไม่ใช่ไอดีหลักไง ที่กูเศร้าเนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมแบบเซ็งอยู่เนี่ย คือมันไม่ใช่ไอดีหลัก มันเป็นไอดี โอ้ยไอสัตว์เอ้ย อะไรวะ มันจะได้ง่ายก็ได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะคุซันผมดวงดีสองรอบแล้วนะครับ เอาดีๆสามสิบเมตรออกเลย คลิปจบแล้วครับ คลิปวันนี้เสร็จแล้วครับ ไอ้เหี้ยก็มันมันมีแค่เดียวคนเดียว มันดวงดีอ่ะโอ้ยทำไง มันได้ดวงดีเฉยเลยครับ โอ้ยก็ขอขอบคุณครับคลิปในวันนี้อาจจะสั้นจั๊วไปหน่อยนะครับแต่คนมันดวงดีอะเนาะ มันก็ต้องอย่างนี้แหละ คนมันดวงดีอะครับคุณผู้ชม แหม สามสิบเพชรออก what the fucking shit โอเคขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับอย่าลืมไปสนับสนุน One Fish Shop กันด้วยนะครับผมรหัสราคาถูกแสนถูกนะครับอย่าลืมไปใช้บริการ One Fish Shop ด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ